สวัสดีค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องส่วนต่างๆของรูปสามเหลี่ยมไปแล้ว เรารู้แล้วใช่ไหมว่ารูปสามเหลี่ยมเนี่ย มี ส่วนต่างๆ หรือองค์ประกอบอะไรบ้างอะครั้งนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยขนาด มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันจะต้องได้ 180 องศาหรือ 2 มุมฉาก คำว่ามุมฉากก็คือมีขนาด 90 องศา 2 มุมฉากก็คือ 180 องศานะคะ ดูรูป รูปก็ให้รูปสามเหลี่ยมมา รวมกันต้องได้ 180 องศา อันนี้เป็นมุมที่ 1 ที่ 2 แล้วก็ที่ 3 1 มุมที่ 1 บวกมุมที่ 2 บวกมุมที่ 3 จะต้องได้เท่ากับ 180 องศา เท่านั้นนะคะ ดูตัวอย่าง ตัวอย่างมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม เขากำหนด รูปสามเหลี่ยม ABC มาให้ และกำหนดมุม 2 มุม ก็คือ มุม A กับมุม B เขาบอกว่ามุมภายในเนี่ยของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยต้องได้ 180 องศา ซึ่งกำหนดมุม A มาให้คือ 60 องศา กำหนดมุม B มาให้ก็คือ 60 องศา เขาต้องการให้เราหามุม C ก็คือมุมนี้ที่เรายังไม่รู้ เรามาดูว่าทำยังไง เราก็ต้องเอา A บวก B บวก C A บวก B บวก C เนี่ยต้องได้เท่ากับ 180 องศา ก็คือเอามุมทั้ง 3 มุมบวกกันได้ 180 องศา มุมที่เรารู้แล้วก็คือมุม A กับมุม B แล้วก็เอามุม A บวกมุม B มุม A ก็คือ 60 องศา มุม B 60 องศา มุม C เรายังไม่รู้ เราก็เขียนไว้ก่อน เท่ากับ 180 องศา 60 องศาบวก 60 องศาได้ 120 องศาบวก 4 จากนั้นเราต้องการรู้มุม C ใช่ไหมคะ เราก็ เอา 120 เนี่ยมันบวกอยู่ เราก็ย้ายฝั่งจากบวกเนี่ยกลายเป็น ลบนะคะ เราก็จะได้ C เท่ากับ 180 ลบ 120 นะคะ 120 เนี่ยมาจากตรงนี้นะ ย้ายมาเป็นลบ เอา 180 ลบ 120 ก็จะได้ C เท่ากับ 60 องศา แปลว่ามุม C ตรงนี้ มีค่าเท่ากับ 60 องศา ตรงนี้นะคะ มีค่าเท่ากับ 60 องศา เสร็จแล้วนะคะ ดูตัวอย่างที่2นะคะเขากำหนดรูปสามเหลี่ยมมาให้ก็คือรูปสามเหลี่ยมมุมฉากกขคนะคะ โดยกำหนดมุมกมาให้ก็คือ 45 องศา และมุมคเป็นมุมฉากคำว่ามุมฉากจะมีขนาด 90 องศา จะมีขนาด 90 องศา สัญลักษณ์มุมฉากก็คือจะเป็นสี่เหลี่ยมตรงมุมนะคะ มุมที่เรายังไม่รู้ก็คือมุมขอไข่ เราต้องหาขนาดของมุมขอไข่ว่ามีขนาดเท่าไหร่ โดยการเอามุมทุกมุมบวกกันจะต้องได้มุมภายในรวมกันก็คือ 180 องศา เราก็เอามุมกบวกขบวกมุมคเท่ากับ180 องศา มุมกเขากำหนดให้มาแล้วคือ 45 องศา มุมคเป็นมุมฉากก็คือ 90 องศา มุมขอเรายังไม่รู้เราก็เขียนไว้เหมือนเดิม จากนั้นเอา 45 บวก 90 ได้ 135 องศา บวกขอไข่ที่เรายังไม่รู้เท่ากับ 180 เราก็หามุมขอใช่ไหม โดยการเราจะหามุมขอ เราก็ต้องตอนนี้มุมขอมันบวกอยู่กับ 135 องศาใช่ไหม เราต้องการที่จะหามุมขอ เราก็ต้องย้าย 135 องศาเนี่ยไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เพื่อที่จะให้เหลือมุมขออันเดียวนะคะ โดย 135 เนี่ยมันบวกอยู่ เราก็ย้ายไปเป็นลบ เราก็จะได้ขอไข่เท่ากับ 180 ลบ 135 องศา 180 ลบ 135 ได้เท่ากับ 45 ดังนั้นมุมขอไข่เนี่ยเท่ากับ 45 องศา ตัวอย่างถัดไป เขากำหนดรูปสามเหลี่ยม PFL มาให้นะคะ อันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะว่ามีด้าน 2 ด้านยาวเท่ากัน ตรงนี้นะคะ ยาวเท่ากัน ดังนั้นด้าน 2 ด้านยาวเท่ากัน มุมที่ฐานก็ต้องมีขนาดเท่ากันด้วย มุม F 35 มุม L ก็ต้องมีขนาด 35 เหมือนกันนะคะ ดังนั้นมุมที่เราจะต้องหาก็คือมุม P ที่เรายังไม่รู้ มุมภายในบวกกันต้องได้ 180 องศาใช่ไหม เราก็เอา F บวก P บวก L เท่ากับ 180 F มุม F เนี่ยเรารู้แล้ว มุม L เราก็รู้แล้ว สิ่งที่เรายังไม่รู้คือมุม P เราก็เอามุม F กับมุม L บวกกัน มุม F 35 องศา บวกมุม L 35 องศา มุม P เรายังไม่รู้นะคะ เราก็เขียนไว้เหมือนเดิม 35 บวก 35 ได้เท่ากับ 70 นะคะ บวก P ก็คือมุมที่เรายังไม่รู้ ดังนั้นเราต้องการหามุม P ใช่ไหมว่ามีขนาดเท่าไหร่ เราก็ย้าย 70 เนี่ยไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง 70 มันบวกอยู่ย้ายฝั่งจากบวกก็จะกลายเป็นลบ ก็จะได้ P เท่ากับ 180 ลบ 70 180 ลบ 70 ได้เท่ากับ 110 องศา ดังนั้นมุม P เนี่ยก็มีขนาด 110 องศา เรื่องนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ นักเรียนค่อยๆดูค่อยๆศึกษานะคะ ไม่เข้าใจอะไรตรงไหน สอบถามคุณครูได้นะ แล้วก็อย่าลืมทำใบงานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ